สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับนำภาษากฎหมายนะครับในการอ่านตัวบทกฎหมาย มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอที่ผมทำอธิบายกฎหมายนะครับ หรือตอบปัญหาข้อกฎหมายเรื่องมรดกหรือกฎหมายครอบครัวนะครับ ก็มักจะอ้างมาตรานะครับในประมวลกฎหมายทั้งเรื่องของครอบครัวและก็เรื่องมรดกตลอดนะครับ หลายๆคลิปนะครับ ซึ่งในการดูและการอ่านนะครับประมวลกฎหมาย ซึ่งเพื่อนๆนำไปดูแล้วเพื่อให้ความเข้าใจตรงกันนะครับ ก็เลยนำเรื่องนี้นะครับมาอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนะครับ ซึ่งศาลไทยนะครับเป็นศาลที่ใช้ระบบประมวลกฎหมายนะครับ หรือระบบ Civil Law นะครับ ทีนี้นะครับเวลาผมพูดในคลิปนะครับเผื่อเพื่อนๆไปเปิดดูจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการอ่าน มาตราในประมวลกฎหมายนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับยกตัวอย่างประมวลกฎหมายอาญานะครับ มาตรา สามสามเก้า หรือว่าจะอ่านว่า สามร้อยสามสิบเก้า ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ ไม่มีข้อแตกต่างนะครับ ถือว่าอ่านได้ทั้งสองแบบนะครับ ในวงเล็บนะครับ ตามที่ลูกศรชี้นะครับ ภาษากฎหมายนะครับ จะอ่านว่าอนุมาตราหนึ่ง อนุมาตราสอง หรืออนุหนึ่ง อนุสองนะครับ ถ้าอ่านก็อ่านได้ทั้งสองแบบนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะต่างกับภาษาเขียนทั่วไปนะครับ ซึ่งจะอ่านว่าวงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง วงเล็บสามนะครับ ตรงนี้ก็จะต่างกันนะครับผม สำหรับข้อแตกต่างต่อไปนะครับ ตรงภาษาเขียนกับภาษากฎหมายนะครับ ก็คือคำว่าวรรคในมาตราเนี่ยครับ เช่นมาตรา สามสามเก้า วรรคหนึ่ง หรือวรรคแรกนะครับ ถ้ามีวรรค แล้วก็วรรคสอง วรรคสาม วรรคสี่ หรือว่าวรรคท้ายนะครับ คือว่าถ้าเป็นภาษากฎหมายเนี่ยจะเรียกตรงนี้ว่าวรรค ถ้าเป็นภาษาเขียน นะครับ ก็จะเรียกว่าย่อหน้า แต่ในกฎหมายก็จะเรียกว่าวรรคนะครับ เวลาเพื่อนๆไปฟังแล้วไปเปิดดูตามประมวลกฎหมายจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เช่นนะครับ มาตรา สามสามเก้า วรรคสอง ก็จะเป็นไปตามที่ลูกศรชี้นะครับ มันจะ ไม่ใช่ย่อหน้านะครับ ก็คือถ้าภาษากฎหมายจะเรียกว่าวรรค แต่ภาษาเขียนอาจจะเป็นย่อหน้านะครับ ครับผมคลิปนี้ก็นำเกร็ดความรู้ในการ อ่านประมวลกฎหมายนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ คิดว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ